สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกแปดนะครับกับแนวทาง ฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ฮานอยมัดรวมสี่นอยนะครับเดี๋ยวก่อนไปรับชม เอฟ ซี ท่านใดนะครับผม อยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มนะครับผม หรือใครจะสั่งแคบหมูนะครับ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ เก้าหกหกนะครับ ห้าหก ศูนย์ห้านะครับผม ห้าหกศูนย์ห้านะครับ ฟรีนะครับกลุ่มไลน์นะครับผม ส่วน โทรนะครับใครอยากสั่งแคบหมูนะครับโทรนะครับ ศูนย์แปดแปดนะครับ หกแปดสาม หกสองแปดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวนะครับ ใครอยากสั่งแคบหมูกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับเชฟหนุ่มทำเองพรุ่งนี้พร้อมส่งนะครับผม สำหรับผลฮานอยของวันที่ สี่นะครับเชฟหนุ่มให้เด่นที่ศูนย์ สอง หก แปดวิ่งลู่ที่สองนะครับ กาชาดออกเก้า สาม ห้ากับ แปด หก ก็มาเข้าตัวกลับนะครับตัวเน้นนะครับแปด หก หก แปดนะครับผม ส่วนรอบ พิเศษออกหก หนึ่ง สาม กับ สี่ สามไม่เข้านะครับผม ส่วนรอบปกติออกหก แปด หกอีกกับเก้า สามก็เข้าตัวนี้สองรอบนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออกสี่ ห้า ห้า กับ หนึ่ง เจ็ดนะครับผมมีแต่แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดส่วนห้า ห้านี้มาสูตรมาเบิ้ลมีเบิ้ลนะครับชุดนี้มาชุดเบิ้ลนะครับ ตัวเด่นนะครับวันนี้ศูนย์ไม่มานะครับผมศูนย์ไม่มาสองไม่มาหกมาแปดมานะครับวิ่งรูดสองไม่เข้านะครับ วันนี้สูตรหลุดอีกแล้ว วันที่ห้าก็สูตรมาเบิ้ลอีกแล้วโอ้ปวดหัวถ้าสูตรมาเบิ้ลนี้เชฟหนุ่มจะปวดหัวมากเลย มันคำนวณยากมากครับ สูตรมันยังหลุดติดต่อติดต่อกัน สามสี่ วันติดแล้วเนี่ย นี่ก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอครับเอาแค่สนุกสนานเนาะเชฟหนุ่มก็ต้องลงให้ตลอด วันนี้วันที่ห้านะครับผม เดือนสิบเอ็ดนะครับ ปีหกแปดนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับผม รวม สี่นอยนะครับ เด่นนะครับ เด่นที่หนึ่งนะครับวันนี้ สาม ห้า แล้วก็แปดนะครับ วิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูด มือก็เจ็บยังไม่หายนะครับ เขียนลำบากหน่อย วิ่งลูดที่แปดนะครับผมวันนี้ วิ่งลูดที่แปด จับชุดนะครับผม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็แปดเก้านะครับผม ชุดเบิ้ลนะครับ หนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะเอ้ยแปดแปดนะครับไม่ใช่เก้าเก้าได้ไง แปดแปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับผม แปด หนึ่ง สาม มันออกไปแล้วก็ออกอีกได้นะครับ ห้าหนึ่งสาม สาม แปด ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง ห้า แปดนะครับ ประมาณนี้นะครับแนวทางของวันที่ มือเจ็บเขียน <laughs> ไม่ค่อยอันนี้ถ้าได้เท่าไหร่ แนวทางของวันที่ห้านะครับวันนี้เนี่ย ตัวที่วิ่งลูดได้วิ่งลูดแปดนะครับกับหนึ่งนะครับวันนี้เด่นแปดกับหนึ่งนะครับ ชุดนี้เชฟหนุ่มชอบหนึ่งสามมาแล้วมาอีกได้นะครับ สามแปด ห้าแปด แล้วก็ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งสามนะครับผม กับ ห้าหนึ่งสาม ชุดเบิ้ลนะครับ หนึ่งหนึ่งกับ แปดแปดนะครับ สูตรมีเบิ้ลอีกนะครับวันนี้ สูตรมีเบิ้ลนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ก็เชฟหนุ่มก็ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ